สนับสนุนโดยตู้เย็น Panasonic 8 สีซีรีส์ใหม่
เอาละครับน้องหงครับเมนูที่2เนี่ยเพียบไปแล้วพร้อมอยู่ตรงหน้าเลย
ค่ะคืออะไรคะเชฟ
ยังคิดชื่อไม่ออกเลย
อ๋อ อันนี้เชฟคิดเองใช่ไหมคะ
ไม่ท่านผู้ชมจริงๆคิดออกแล้วผมอะอยากกินเส้น ไม่ได้กินเส้นก๋วยเตี๋ยวมานาน
อ่า ค่ะ
นี่ก็ไปตลาดไปเจออยากกินเส้นใหญ่เส้นใหญ่มันสดนี่ถูกไหม
อืม
นี่มีเส้นใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเส้นมันไม่ค่อยจะมีละ
อ๋อ
ติดต่อประสานงานอะไรกันก็
อ๋อ
ไม่ค่อยจะฉลุยแล้วก็เลยเอาเส้นใหญ่มากินนะ
<laughs> อ๋อค่ะโอเคจะได้เส้นใหญ่ๆ
พูดเล่นพูดไป
<laughs>
โอเควันนี้เป็นเส้นใหญ่ผัดซอส XO
ผัดซอส XO
ซึ่งซอส
ปกติจะคืออะไรคะ
XO เนี่ยจริงๆเป็นซอสซึ่งว่าเป็นซอสระดับปรมาจารย์ซอสและเป็นซอสที่แพงที่สุดเพราะว่า
อ๋อ
เป็นซอสที่ทำจากหอยเชลล์แห้งต้นทุนมันสูงแล้วก็ความอร่อยก็มีความหอมก็มี
อืม
คือตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ของเชฟก็ไม่เพิ่มนิดนึง ใส่เห็ดเข้าไปเพิ่มซึ่งเห็ด5ชนิดของเชฟก็จะมี
หลากหลายเลย
หลากหลาย5อย่าง
ค่ะ
ตัวอีกตัวหนึ่งวันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
เชฟต้องเรียนตรงๆว่าเก็บไว้เป็นสมบัติ นะ เป็น ไข่ปลาแดดเดียว
หนูดูไม่ออกค่ะ ไข่ปลาแดดเดียวคือเก็บไว้ย่างเนี่ยเหรอคะย่างกระแดด
ใช่เป็นไข่ปลาช่อนไปตากแดด นะตัวนี้จะ ให้ความ เพิ่มความกลมกล่อม
อืมมันๆอย่างเงี้ยเหรอคะเชฟอ๋อ
ใช่ครับ แต่เริ่มแรกเดี๋ยวเริ่มมันไหมโอเคเสร็จแล้วเชฟใช้น้ำมันมะกอกนะครับ
ค่ะ เริ่มจากยังไงคะ น้ำมันมะกอกกับน้ำมันธรรมดาต่างกันไหมคะเชฟ
น้ำมันมะกอกจะมีความหอมมากหน่อยนะครับใช้มะกอกบางกลางทีนี้อยากให้น้องหงช่วย
อืม ค่ะ
จัดการกับเห็ดจัดการกับเห็ดเลย ฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ซอยกระเทียมลงไป ซอยหยาบๆนะครับ
ใส่กระเทียมก่อนเหรอคะ
ครับผม นะครับ
ต้นใหญ่
แล้วก็ พอกระเทียมลงไปนะครับท่านผู้ชมผมก็ใช้ ไข่ปลา ที่เป็นไข่ปลาแดดเดียว พริกแห้งเราใส่หลังสุดท่านผู้ชม กระเทียมก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วก็ไข่ปลาก็เริ่มสุกเราจะใส่พริกแห้งลงไป แล้วเราจะใช้น้ำมันตัวนี้เอามาผัด
ๆอืม
นะครับ นี่ท่านผู้ชมใช้ไฟ ปานกลางได้นะครับไม่ต้องร้อนจัดมาก โหเห็ดเร็วมากท่านผู้ชมวันนี้ผมมีผู้ช่วยซึ่ง บอกได้เลยว่า เอาตัวนี้เป็น
อันนี้ต้องทำยังไงคะเชฟ
เอาตัวนี้อันเชฟให้เชฟตัวนี้เป็นเห็ดหอม
ค่ะ
นะ
อ๋อต้องดึงออก นี่เหรอคะ
เสร็จแล้วเชฟใส่ไปทั้งชิ้นนั่นแหละ
อืม โอเคค่ะ
นะครับ เอาละ
อันนี้ต้องหั่นไหมคะเชฟ
อ่ะเชฟหั่นให้นิดนึง นะ เอาละ ท่านผู้ชมเรามีเห็ดทั้งหมด เยอะมาก ความชอบส่วนตัวอีกนั้นแหละครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเหลืองแล้ว ค่ะ
ตัวนี้อะไรลอง บอกท่านผู้ชมดูสิว่าเป็นใบอะไรเอ่ย
อ่าไม่ทราบค่ะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโหระพา อันนี้คืออะไรคะเชฟ
ที่คุณเข้าใจแล้วนะถูกแล้วครับ
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่านี่คือเป็นใบโหระพาอิตาเลียน
อ๋อคือมันจะมี
คือเป็น
green basil กับ red basil ป่ะคะอ๋อ
ใช่ใช่ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจียว กระเทียมเนี่ย แล้วก็มีไข่ปลาเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เอาละ เสร็จแล้วก็ใส่ท่านผู้ชม เอาพริกแห้งลงไปคั่ว
พริกแห้งไปเลยอืม ตอนแรกเข้าใจว่าไข่ปลาจะต้องหั่นเป็นชิ้นๆก่อน
นะ ท่านผู้ชมพริกแห้งลงไปคั่วอย่างนี้ เสร็จ นะครับตอนนี้เทลงเลย
อืม หอมมากเลยค่ะ
เราจะมีพริกแห้งอยู่
อืม
นะ พักไว้ก่อน
ค่ะ
ผมใส่เห็ดก่อนเลย
อืม
นะ ใส่เห็ดเรียบร้อยครับ ทีนี้น้ำมันที่เหลือตรงนี้มันจะมีกลิ่นหอมของกระเทียม
ค่ะ
แล้วก็มีพริกถูกไหมครับ
ค่ะเหมือนคั่วใช่ไหมคะ
เหมือนย่างอ่ะ
อ๋อ
เหมือนย่างๆออกไป
ให้สุกๆไปนิดนึง
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ ท่านผู้ชม ผมไม่ได้หวงเลยนะครับ ผมไม่ได้หวงตัว
ซอส XO นี้คือมีขายสำเร็จรูปหรือเปล่าคะ
มีขายสำเร็จรูปครับ
อ๋อ
จริงๆเดี๋ยวนี้ขาย
แต่คือราคาแพงอืม
ราคาแพง นะฮะ
ไม่เคยทานเลยนะคะเชฟซอส XO
เอาละครับพอผัดได้เห็ดได้ที่ เราใส่
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ตามใจชอบนะ
ชอบเยอะขนาดไหนก็ใส่เลยใช่ไหมคะ
อ่ะเชฟผัดที่เดียว
ค่ะ
คือผัดแห้งๆอ่ะเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ค่ะอ๋อ
นึกภาพก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ได้ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ
รสชาติของซอส XO มันจะเป็นเค็มๆเหรอคะเชฟ
มันก็จะเนี่ยมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วมันจะมีเค็มๆเผ็ดนิดๆนะครับ
อืม ชิมก่อน
เอาละ
อืม มีกลิ่น
นะ ทีนี้
หอยเชลล์แห้ง
ใช่แล้วเราก็เติมด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
เติมด้วย น้ำมันหอยสัก
อ๋อ
2-3 หยด
ต้องปรุงรสเพิ่มด้วย
นิดนึงครับ
อืม
แน่นอนซีอิ๊วขาว
ค่ะ
ลงไปนิดหนึ่งเพื่อรสชาติที่
เข้มข้นมากขึ้น
เข้มข้นมากขึ้น
หอมจัง
นะ พอเริ่มได้ที่อย่างนี้แล้วเห็ดก็สุกแล้วนะครับ นะฮะ ที่เราคั่วไว้ แล้วเราก็ มีตัวไข่ที่เรา
ที่เชฟเก็บมานานแล้วใช่ไหมคะ
ที่เชฟได้เตรียมไว้
อ่า
นะครับเพราะนั้นเนี่ย เราจะใส่ไข่ลงไปผัด
อ๋อ อ๋อใส่ลงไปอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อแล้วยีเอาเหรอคะหรือว่าเป็นชิ้นชิ้น
เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเห็นไหม
แตกเอง
ค่อยๆแตกเองเห็นไหมฮะเป็นชิ้นๆให้เห็นเป็นชิ้นเลย
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วท่านผู้ชมตัวนี้สำคัญมากกระเทียมเห็นไหมฮะผมจะใส่ กระเทียมกับพริกแห้งเนี่ยที่หั่นชิ้นใหญ่เพราะว่าต้องการให้กระเทียมเนี่ย
ลงเอามาอีกทีหนึ่ง
ให้กระเทียมเป็น ลักษณะชิ้นๆเลย
อืม
เสร็จสุดท้าย
อันนี้คืออะไรคะ
อ่ะ ดูสิ ลิ้นและมือสั่น
<laughs> สั่นคืออะไรคะเชฟ มันคืออะไรเหรอคะ
ท่านผู้ชมไม่ได้แกล้งสั่นนะ
สั่นจริง
อ๋อชิมดูนะเพื่อความแน่ใจ เป็น
ๆว่าใช่หรือเปล่า
เหล้าจีน
อ๋อ
โอเค นะครับตอนนี้เร่งไฟแรงๆเสร็จแล้ว Italian basil อ่ะเชฟใส่เพราะเชฟชอบ
ใส่ Italian basil
นะ
อย่างนี้เป็นประเภทอาหารอะไรคะเชฟจานนี้
ก็บอกแล้วไงเป็นลูกผสม
ลูกผสมระหว่างอะไรกับอะไรคะ
เป็นจีนผสมอิตาเลียนนิดนึงสังเกตไหม
อ่ะอิตาเลียนเขามี Italian basil
เพชรไม่ใช่เป็นสปาเกตตี้พริกแห้งไหม
อ่าแต่เป็นเส้นใหญ่
โอเค เป็นเส้นใหญ่แล้วก็มีซอส XO โอเค
อืม ค่ะ
แล้วก็
โอ้ หนูทานจะเมาไหมคะเชฟ
ฮะ
จะเมาไหมคะ
ไม่เมาแล้วครับเพราะว่า ซอสเนี่ย
อืม
เวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันก็จะแอลกอฮอล์ก็ระเหยไป พอใส่เหล้าเสร็จแล้ว
อืม
นั่นแหละครับท่านผู้ชม จบแค่นี้ใส่เหล้าไปก็
หอมมากเลยค่ะ หอมโหระพาอืม
ตอนนี้ท่านผู้ชม ลักษณะเหมือนพาสต้าไหม
อ๋อ วิธีการจัดจาน
นะครับ เพราะว่าวันนี้เราต้องการวางไข่ปลาบนนี้ ต้นหอม
ใส่ต้นหอมด้วย
เรามีสองคนใช่ไหม
ค่ะ ต้องตามคนด้วยเหรอคะเชฟ
เราเพิ่ม
ทานเป็นคู่
เราทานเป็นคู่ครับ
อื ม
เสร็จแล้วนี่สิ่งที่สำคัญก่อนที่เสิร์ฟ
ค่ะ
ใช้น้ำมันตัว
น้ำมันของซอส XO อะค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ เพิ่มความหอมเข้าไปอีก
สุดท้าย ก่อนที่เสิร์ฟท่านผู้ชม
อันนี้คืออะไรคะพริกไทยดำเหรอคะ
พริกไทยดำ
อืม
มีอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ สุดท้ายแล้วเอ๊ะมันเป็นอะไรเอ่ย มันก็คือพาสต้าท่านผู้ชม
เส้นใหญ่พาสต้า
เดี๋ยวแต่ยังไม่หมดเท่านี้ท่านผู้ชมเราจะมีหนึ่งเมนูที่เหลือสำหรับวันนี้ใช่ครับ
มีอีกเหรอคะ สนุกมากเลยค่ะชอบ
ซึ่งเป็นเมนูบอกได้เลยว่า จัดเต็มมาให้น้องหงวันนี้เลยทีเดียวซึ่งจะเป็นเมนูอะไรไปพบกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยตู้เย็น Panasonic 8 สีซีรีส์ใหม่